สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี ร่วมกับ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน ตำบลหนองกุงศรี ภูมิใจนำเสนอ ผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช 2565 ปัจจุบัน สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลทำให้เกิดการระบาดศัตรูพืชเป็นอย่างมาก ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจไทยภาคการเกษตร ทำให้กรมส่งเสริมการเกษตร มีนโยบายให้ทุกอำเภอ จัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนขึ้น เพื่อเป็นกลไกในการถ่ายทอดความรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้การผลิตชีวภัณฑ์ ป้องกันศัตรูพืช สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี ขอเสนอ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน ตำบลหนองกุงศรี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการจัดการศัตรูพืชชุมชนที่ประสบผลสำเร็จในการจัดการศัตรูพืชได้อย่างครบวงจร ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2564 และได้มีผลการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีหน่วยงานเข้ามาให้ความรู้อย่างสม่ำเสมอ เช่น การจัดการศัตรูพืชแบบวิธีผสมผสาน การทำสารชีวภัณฑ์ การผลิตน้ำหมัก รวมไปถึงการป้องกันศัตรูพืช ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน ตำบลหนองกุงศรี เป็นศูนย์กลางให้สมาชิก ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อาทิ การอบรมถ่ายทอดความรู้ การผลิตสารชีวภัณฑ์ สารไล่แมลง และน้ำหมักต่างๆ รวมไปถึงมีการผลิตผักปลอดสารเพื่อจำหน่ายในชุมชนตลอดทั้งปี ปัจจุบันศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน มีสมาชิกทั้งหมด 32 ราย มีคณะกรรมการกลุ่ม 9 ท่าน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน มีแปลงติดตามสถานการณ์พืช คือแปลงรวม ที่มีการปลูกผักของสมาชิกหลากหลายชนิด โดยสมาชิกได้มีการเข้าสำรวจสถานการณ์ศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ และระบบนิเวศอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน มีดังนี้ 1. มีการผลิตชีวภัณฑ์เพื่อใช้เอง เช่นการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มา 2. สารไล่แมลง 3. การผลิตน้ำหมัก 4. การสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช และเตือนภัยการระบาด 5. มีการจัดกระบวนการเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตให้แก่สมาชิก ผลสำเร็จของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน ได้แก่ 1. ลดต้นทุนจากการใช้ชีวภัณฑ์ป้องกันโรคพืช 2. ได้ผักปลอดสาร 3. สมาชิกได้ความรู้ในการผลิตพืชแบบกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอหนองกุงศรี ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน ตำบลหนองกุงศรี หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีทัศน์แสดงผลการดำเนินงาน ของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนาสารกรีน ตำบลหนองกุงศรีนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรทั่วไป ตลอดจนผู้สนใจนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ของตนไม่มากก็น้อย ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ